ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้มาพาเฮ็ดเมนูป่นกุ้งแม่น้ำครับ สามตัวโจนๆ เลยครับ ถืกด่างมาครับ ป่นแบบบ้านๆ เลยเนาะ พริกผมก็ตำไว้แล้วล่ะ พริกตำไว้แล้ว พริกตำไว้แล้ว มีพริกส่วนผสมกับตำพริก มีกุ้ง เดี๋ยวบ่ทันได้แกะ แล้วก็ต้นหอม หอมรวม แล้วก็น้ำปลาแดกอยู่ในหม้อพี้ครับ นี่น้ำปลาแดกผม น้ำต้มกุ้งนี่ละ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเป็นแกะกุ้งครับ ตัวบักโจนเลยครับ เบิ่งกล้ามมันเลย เบิ่งเลย เบิ่งเลย โจนๆ เลย เขาเจ้าว่าป่นแซ่บก็เลย มื้อนี้ก็สิลองป่นเบิ่ง อุ้ย มันไหม เบิ่งนี่ มันไหม เบิ่งมันครับ มันสิแซ่บคือป่นปูนี่ละ คิดว่า หลังจากแกะแล้วผมก็เอาไปสับก่อนครับ เพื่อมันสิตำง่าย ตำละเอียดง่าย นี่ละ ก็สิตำเลย ใส่ครกตำเลยครับ บัดนี้ครับ ว้าบ นะครับ เบิ่งมันมันเนี่ยครับ โอ้ย โคตรมันเลย มันกุ้ง เอา แล้วสิตำให้ละเอียดครับผม เดี๋ยวตำจักไอ้พักหนึ่งให้ละเอียดแล้วก็จั่งสิมาปรุงเครื่องรสชาติ น้ำปลา ผงชูรส ต้นหอม ครับ ตำละเอียดแล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็สิเป็นใส่น้ำครับ น้ำต้มกุ้งครับ เบิ่งครับ มันๆ เลยครับ เหลืองอุ้ยๆ เลย มีน้ำต้มกุ้งล้วนๆ เลยนะครับ เอากินหน่อยคนก็บ่ต้องใส่น้ำหลายครับ อยู่นี่กินหลายคนก็สิใส่น้ำหลายจักหน่อย มันสิบ่อิ่มครับ แม่ม เดี๋ยวเด้อครับเด้อ โอ้ คือหงน้ำแท้เนาะบัดนี้เนาะ เป็นไงครับ เบิ่งหน้าตา เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยว เดี๋ยวก็จะตามด้วยหอมรวมครับ ลงไปเลย วับ ตามด้วยพระเอก พระเอกของงาน ใส่หน่อยแซ่บหน่อย คือเขาเจ้าว่าน่ะ ใส่หลายแซ่บหลาย แต่ว่าผมก็สิใส่พอดีแล้ว ผมแฮงบ่มีอยู่เนาะ ตามด้วยน้ำปลาครับผม อย่าฟ้าวใส่หลายครับ เดี๋ยวมันสิเค็ม ชิมเบิ่งก่อน เดี๋ยวคนๆ ชิมเบิ่งก่อน อย่าตำแฮงนะครับ มันเด่นใส่ตาเด้นี่ครับ ค่อยๆ ตำเอาครับ ช่วงนี้ครับ เดี๋ยวชิมเบิ่งก่อนเด้อครับ ได้การตัวละ เดี๋ยวใส่ผงชูรสอีกนิดหนึ่ง ได้การเลย คนจักหน่อยก็เอาเลยครับ เดี๋ยวสิตักให้เบิ่งครับ มานี่ครับ นะครับ เสร็จแล้วครับ ป่นกุ้งแม่น้ำ ข้นๆ เลยครับ ใส่กับผักบ้านๆ ปลูกเองหลังบ้านครับ สลัด สะระแหน่ ขึ้นฉ่าย แล้วก็บักเขือครับ กินคำโจนๆ เลยครับนี่ครับ เฮ็ดเอง กินเอง แซ่บเอง คือเก่าครับผม